ยินดีต้อนรับกลับสู่ SmartDrive Thailand ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนพวกเราเสมอ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในอาวุธที่มีอิทธิพลมากที่สุดในสงครามสมัยใหม่ โตมาฮอค Cruise Missile ถ้าคุณเคยดูภาพข่าวหรือสารคดีเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกา คุณอาจเคยได้ยินชื่อของมันโตมาฮอค Missile ไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดามันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่ถูกใช้ในสงครามยุคใหม่ ด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกลอย่างแม่นยำ และแทบไม่สามารถตรวจจับได้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหารของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา โตมาฮอคเป็นขีปนาวุธแบบร่อนหรือที่เรียกกันว่า Cruise Missile จุดเด่นของมันคือสามารถบินได้ในระดับความสูงต่ำมาก เลี่ยงเรดาร์ได้อย่างชาญฉลาดและสามารถปรับเส้นทางได้ระหว่างทางไปยังเป้าหมาย ขีปนาวุธนี้ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1970 โดยบริษัท แมคโดนัลล์ดักลาสและฮาเกสแอร์คราฟต์ซึ่งภายหลังโครงการถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของไรทอนซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกา โตมาฮอคได้รับการออกแบบให้ยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นจากเรือพิฆาตเรือดำน้ำหรือแม้แต่ภาคพื้นดินก็สามารถติดตั้งและยิงได้ สิ่งที่ทำให้มันน่าทึ่งคือความสามารถในการบินไปไกลกว่า 1,600 กิโลเมตร หรือเกิน 1,000 ไมล์ด้วยความเร็วที่ไม่ใช่ความเร็วเหนือเสียง แต่เป็นความเร็วต่ำระดับซับโซนิกประมาณ 880 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะฟังดูช้าสำหรับอาวุธยุคใหม่ แต่นั่นเป็นความตั้งใจเพราะโตมาฮอคถูกออกแบบให้บินต่ำเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศและโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับที่สามารถเจาะหน้าต่างบ้านได้ ระบบนำทางของโตมาฮอคก็ล้ำสมัยมาก มันไม่ได้ใช้แค่ GPS เท่านั้น แต่ยังมีระบบ TERCOM หรือ Terrain Contour Matching ซึ่งจะเปรียบเทียบภูมิประเทศจริงกับแผนที่ดิจิทัล เพื่อช่วยให้มันรู้ตำแหน่งตนเอง แม้ในพื้นที่ที่สัญญาณ GPS ถูกบล็อกนอกจากนี้ยังมี DSMAC หรือ Digital Scene Matching Area Correlation ที่ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมและเปรียบเทียบกับสิ่งที่ขีปนาวุธมองเห็นจริงๆ เพื่อความแม่นยำในช่วงสุดท้ายขององค์การพุ่งชนเป้าหมาย ในสงครามจริงโตมาฮอคเคยถูกใช้ในหลากหลายสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นในสงครามอ่าวเปอร์เซียปี 1991 ปฏิบัติการ Desert Storm หรือสงครามอิรักปี 2003 ขีปนาวุธนี้ได้ถูกยิงจากเรือพิฆาตกลางทะเลไปยังฐานทัพ ศูนย์บัญชาการหรือโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูโดยตรง ภาพที่เราเห็นขีปนาวุธโตมาฮอคถูกยิงจากเรือรบกลางทะเลกลางคืน แล้วพุ่งไปบนฟ้าแบบไม่มีใครหยุดได้ กลายเป็นสัญลักษณ์ที่หลายคนจำได้ติดตา แม้จะถูกใช้ในสงครามแต่โตมาฮอคก็ได้รับการออกแบบให้สามารถปรับใช้ในภารกิจที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่ทำลายเป้าหมายทางทหารเท่านั้น บางรุ่นของมันสามารถติดตั้งหัวรบแบบเจาะเกราะสำหรับเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน หรือหัวรบแบบกระจายแรงระเบิดในวงกว้างสำหรับทำลายยานเกราะหรือกองกำลังภาคพื้นดิน ปัจจุบันโตมาฮอคมีหลายรุ่นด้วยกันเช่นบล็อก II บล็อก III และบล็อก IV โดยบล็อก IV ถือว่าเป็นรุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันสามารถเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศได้ตามคำสั่งใหม่ที่ถูกส่งมาจากดาวเทียมหรือจากหน่วยควบคุมภาคพื้นดิน นั่นหมายความว่าแม้เป้าหมายจะเคลื่อนไหวหรือมีการเปลี่ยนแปลงภายในไม่กี่นาทีหลังจากการยิง ขีปนาวุธก็ยังสามารถปรับทิศทางไปยังเป้าหมายใหม่ได้ทันที อีกหนึ่งจุดเด่นของโตมาฮอครุ่นใหม่คือความสามารถในการสอดแนม มันสามารถบินเข้าใกล้เป้าหมายและส่งภาพหรือข้อมูลกลับมายังผู้ควบคุมก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะโจมตีหรือไม่ เป็นการเพิ่มมิติใหม่ให้กับการใช้ขีปนาวุธในเชิงยุทธศาสตร์ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้ใช้หลักของโตมาฮอคแต่ประเทศพันธมิตรบางรายเช่นอังกฤษก็มีการใช้งานขีปนาวุธนี้ด้วยโดยเฉพาะกับเรือดำน้ำชั้นแอสติลของกองทัพเรืออังกฤษ ราคาของโตมาฮอคหนึ่งลูกนั้นก็ไม่ธรรมดาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์อเมริกาหรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 50 ล้านบาทต่อลูกนี่จึงไม่ใช่อาวุธที่จะถูกใช้แบบพร่ำเพรื่อ แต่จะถูกเลือกใช้เฉพาะในเป้าหมายที่มีคุณค่าสูง และมีผลต่อรูปแบบของสงครามโดยรวม เทคโนโลยีของโตมาฮอคทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดการทำสงครามของสหรัฐอเมริกา จากเดิมที่ต้องส่งเครื่องบินรบและนักบินเข้าไปในพื้นที่อันตราย การมีโตมาฮอคช่วยลดความเสี่ยงลดการ